สี่ตัวเนี้ยเป็นองค์ประกอบทำให้เกิดเป็นมนุษย์ ดังนั้นถ้าเห็นสัจจะความจริงว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นธรรมชาติที่อาศัยกันและการเกิดขึ้นสภาวะของมนุษย์ หรือแม้แต่ภพภูมิของเทวดา หรือภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ก็ไม่ปรากฏไง นี่แหละสิ่งที่พระเจ้าให้เราเข้ามาเห็น เรายังมีตัณหาความอยาก อยากที่จะได้นู่นได้นี่ อยากที่จะไปเกิด เวลาเราปฏิบัติก็ปรารถนาอยากจะได้ฌานหนึ่งสองสามสี่ อยากไปเกิดเป็นเทวดา อยากได้นิพพาน อยากได้นู่นได้นี่ สิ่งเหล่านี้ก็คือตัณหาหมด ดังนั้นอย่างที่พระเจ้าบอกก็คือท่านก็ดับตัณหาในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ คือความเป็นตัวตนเราเนี้ย นะไม่มีความอยากแต่เห็นว่ามันมีอยู่ แต่ไม่อยากได้มัน ก็คือไม่มีอุปทาน ไม่มีการยึดแล้ว ในรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณ รูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณห้าอย่างเนี้ย มันจะมีสภาวะหนึ่ง ที่มาเพลิดเพลินอยู่ ด้วยความตัณหา ด้วยความพอใจ ด้วยความกำหนัด และด้วยความเพลิน ก็เลยคิดว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี้ย เป็นตัวตน เพราะนั้นสังโยชน์ตัวแรกสักกายทิฏฐิ พระพุทธเจ้าถึงให้เราต้องละให้ได้ก่อน เพราะถ้าเราไม่ละไอ้ความเป็นตัวตนเนี่ย ไม่เห็นความเป็นตัวตนเนี่ย มันจะไปต่อไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าของเราก็คือถอนความยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์ห้า ไม่มีความอาลัยอาวรณ์ในขันธ์ห้าแล้ว ท่านก็เลยเปรียบเสมือนตาลยอดด้วนที่ไม่มีความเจริญเติบโต ก็คือไม่มีการเกิดละ ก็หมดแล้วจบละ เพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่าเวลาที่พวกเราปฏิบัติแล้วเราปฏิบัติรักษาศีลเนี่ย เริ่มต้นจากศีลห้า แล้วเราปรารถนาอยากจะไปเกิดเป็นเทพหมู่ใดหมู่หนึ่ง แต่เราลืมคิดว่าไปเกิดเป็นเทวดาแล้วยังไงต่อ เทวดาก็ตายได้ กว่าเราจะรู้ตัวว่าเทวดาก็ตายได้ เราก็ไปเกิดเป็นเทวดา เทวดาพอตายอยากมาเกิดเป็นมนุษย์อีกกลับกันไปกลับกันมา ดังนั้นพระเจ้าถึงบอกให้เราเนี่ยมีโอกาส ที่เกิดเป็นมนุษย์ใช้กรรมเก่ากายเนี่ยคือกรรมเก่าเป็นโอกาสที่จะได้แก้ตัว ไม่ใช่ว่าเราอาศัยกรรมเก่าใช้กรรมเก่าเนี่ย เพื่อที่อยากจะเกิดต่อ แต่ถ้าจะเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือทำให้มันสิ้นสุดในชาตินี้ แต่ถ้ามันไม่สิ้นสุดในชาตินี้ ยังมีเหตุปัจจัยคือยังมีตัณหาความอยากอยู่ ก็ยังดีกว่าที่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างที่เราปฏิบัติ ที่จะทำให้เป็นตาลยอดด้วนได้ คือจะต้องตัดตัณหาความอยากทุกอย่าง แม้แต่การที่จะไปเกิดเป็นเทพเป็นพรหมหรือเกิดเป็นเทวดาก็ตาม หรือแม้แต่การที่อยากจะได้โสดาบันสกทาคามีอนาคามี หรือแม้แต่การได้อยากได้พระอรหันต์ก็ตาม จะต้องเห็นสัจจะความจริง ไม่ใช่เห็นด้วยตัณหาเห็นเป็นสภาวะอย่างนั้นจริงๆอันเนี้ยมันจะตัดตัวตัณหาได้พุทธเจ้าถึงบอกว่าเพศฆราวาสอย่างพวกเราคับแคบ ถ้ามีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าอย่างไม่หวั่นไหวจริงๆนะเขาจะน้อมไปเพื่อการบวชแล้วเพราะเขารู้ว่าฆราวาสเนี่ยคับแคบแน่นอน ดังนั้นพระอรหันต์ทั้งหลายพอบรรลุในเพศฆราวาส ก็น้อมที่จะไปบวชแล้วไม่อยากอยู่เป็นฆราวาสแล้วเพราะไม่มีอะไรจะต้องต้องยึดแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ถอนความยึดมั่นถือมั่นในโลกทั้งปวงได้แล้ว ก็จบแล้วก็เปรียบเสมือนตาลยอดด้วน อริยสัจสี่มันเกิดอยู่ตลอดนะ เรารักษาศีลห้า อริยสัจสี่ก็เกิดขึ้น เวลาเรามีอารมณ์มีการทะเลาะมีการพูดไม่ดีต่อกันเนี่ย สักพักหนึ่งอารมณ์เหล่านี้เดี๋ยวมันก็ดับไป แต่ถ้าเราไม่เห็นเนี่ยมันก็จะเกิดความทุกข์ แต่เมื่อมันเกิดแล้วเราเห็นว่าเนี่ยมันเกิดความทุกข์นะสิ่งที่เราพูดไปเรากระทำกับสามีกระทำกับภรรยาทำกับครอบครัวเนี่ย เราทุกข์เราไปพูดจาไปด่าเขา ถ้าพิจารณาเห็นว่าเนี่ยการที่เราไปด่าเขาแล้วเกิดความทุกข์ทำให้เขามีทุกข์หรือตัวเราเองก็ได้รับความทุกข์อันเนี้ย เราเริ่มกำหนดรู้ทุกข์แล้วนะแล้วเราก็จะย้อนกลับไปหาสาเหตุได้คือเหตุของทุกข์ก็คือการที่เราเองน่ะไปด่าเขาหรือเกิดจากการที่เราได้ยินเสียงเกิดผัสสะได้ยินเสียงจากทางหูแล้วเราไม่พอใจ ก็เกิดการพูดจาไม่ดีไม่พอใจก็ไปด่าไปว่าเกิดความทุกข์ก็รู้เหตุทีนี้เรารู้เหตุว่ามันเกิดจากนั้นสามารถที่จะดับมันได้ ต่อไปเราก็ไม่พูดระมัดระวังมีสติสัมปชัญญะคิดก่อนพูดเกิดการดับและเกิดการที่หลุดจากตรงนั้นและระมัดระวังและเห็นไหมเป็นการเดินมรรคเนี่ยอริยสัจสี่มันเกิดระหว่างที่เราใช้ชีวิตแล้วอย่างเงี้ยมันไม่มีตัณหาความอยากนะมันเป็นไปเพื่อหลุดไปเรื่อยๆไงเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครปฏิบัติแล้วมันจะเป็นสภาวะธรรมที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นแต่ถ้าเราไม่เห็นอย่างเนี้ย มันก็เป็นเหมือนเราปฏิบัติไงเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันก็เป็นของเราตาก็เป็นของเราหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นของเราหมดเลยมันก็เหมือนมีบุคคลปฏิบัติ มีคนปฏิบัติ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าความเป็นสัตว์ คือความเป็นมนุษย์เราเนี่ย องค์ประกอบของความเป็นมนุษย์เราหรือความเป็นสัตว์เนี่ย นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาพุทธเจ้าเรียกว่าความเป็นสัตว์คือสัตตานัง นะเรียกสัตว์เหมือนกันหมดหรือแม้แต่เทวดากามภพรูปภพอรูปภพก็เหมือนกันถูกเรียกว่าสัตว์เพราะว่าอะไรที่เรียกว่าสัตว์ก็เพราะว่ามี ฉันทะความพอใจมีราคะความกำหนัดมีนันทิความเพลินและมีตัณหาความอยากสี่ตัวเนี้ย เป็นองค์ประกอบทำให้เกิดเป็นมนุษย์ดังนั้นถ้าเห็นสัจจะความจริงว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นธรรมชาติที่อาศัยกันและการเกิดขึ้นสภาวะของมนุษย์หรือแม้แต่ภพภูมิของเทวดาหรือภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ก็ไม่ปรากฏไง นี่แหละสิ่งที่พระเจ้าให้เราเข้ามาเห็น ฉะนั้นมันก็จะมีสภาวะหนึ่งที่มันรู้อยู่ตลอด แต่ละสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราอาศัยธาตุรู้คือจิต หรือวิญญาณหรือมโนใจเนี่ย เราอาศัยตัวนี้ แต่ไม่เคยเข้าถึงอีกตัวหนึ่งที่มันอาศัยเหล่านี้อยู่ ที่มันมาเพลินอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นวิธีที่พระเจ้าบอกก็เลยให้เดินทางสายกลาง ก็คือศีลสมาธิปัญญา หรืออริยมรรคมีองค์แปด ย่อเหลือสองก็คือสมถวิปัสสนา เพื่อเข้าไปเห็นตรงนี้ ซึ่งฉันทะราคะนันทิตัณหา พวกนี้มันเป็นอุปทาน มันเป็นสังโยชน์ คือตัวเดียวกันหมดเลย มันเชื่อมโยงกันหมดเลย ตัวที่ทำให้เรียกเราอะเรียกความเป็นมนุษย์ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มนุษย์และเทวดา อาการเหล่านี้มันแตกต่างตรงที่การที่จะยึดมากน้อยแค่ไหน ถ้ายึดไปในทางที่เป็นอกุศล ติดอยู่ในทางอกุศลก็คือถูกเรียกว่านรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แต่ถ้าดีขึ้นมาหน่อยก็เป็นมนุษย์หรือเทวดา หรืออาจจะเป็นเทวดาชั้นสูงคือเริ่มปล่อยแล้วนะ ยึดน้อยแต่ก็ยังเป็นสัตว์อยู่ แต่สภาวะของอรหันต์เนี่ยไม่มีพวกนี้อยู่แล้ว ไม่มีฉันทะราคะนันทิตัณหาในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณแล้ว ในขันธ์ทั้งห้าแล้ว จบแล้ว เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยเราเองก็ต้องเข้าใจในเรื่องของศีลก่อน ง่ายที่สุด